ฮัลโหลจ้า
เออแต่ว่า
จ้า
เดินคุยกับเพิ่นเอาเด้อ
อืมจ้า
เออ
เอาคุณจักกันอยุติกันเนาะ
ปวดเนาะกันนั่นนะเออเหรอ
ฮัลโหล
อันอันเดี๋ยวอันกรุงเทพบ่เนี่ย
คู่หาแล้วย่างเขาพวก ไปกับผมก็ได้
อีหยังนะ
อันหลวงตาได้เนี่ย
อืมแม่นหลวงตาอยู่บ่พฤติกรรมแบบนี้บ่น่าจะเรียกว่าหลวงตานะ
เออ
อืม เรื่องที่เกิดขึ้นกับปู่หมู่ว่านน่ะแป๋วรู้เรื่องหมดแล้วแป๋วบ่ยอม
เออนั่นล่ะหลวงตาก็ว่าไปเข้าห้องน้ำซื้อก็ได้ไปเข้าห้องน้ำก็เท่านั้นล่ะมันว่ามีหยังเด้ล่ะ
บ่มีหยังจังใดมันมีมากกว่านั้น
บ่ได้ไปลุยเขาเด้ล่ะ
บ่ได้ไปลุยเขาไปจับแขนเขาอีหยัง
โอ้ยไปไปเขาไปซื้อของให้นะ
เงอบ่แม่นเลยบ่แม่นเลย
อืม
มีคนรู้เห็นมีพยานเต็มไปหมด
ผมก็ถามว่า ถือว่า รับผิดชอบกันเองใหญ่แล้ว
อืม
แป๋วจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เออเอาได้เอาเนาะ
อืม
ตาก็ไม่ยังแล้วเนาะ อืม
ไม่เฮ็ดจังซี่ได้จังใด
อืม
ถามแหน่ ทั้งๆที่ก็ไว้ใจก็ให้มาบ้านตลอดเลยอ่ะ
ไปแกล้งเขาแล้วกับ ไปแบบ
อืม
แป๋วบ่ยอมแป๋วจะแจ้งความ
เคยควรไปนะ
อืม
มาว่างตัวให้เขาเคารพนับถือ
มันต้องมีหยังที่บ่แม่นว่าเฮ็ดผิดแล้วยังจะไปคล้องผ้าเหลืองคือเก่า
หัวกันเลย
อันนี้ก็ยังคล้องผ้าเหลือง
ยังจังได้กล้าไปเขายืม
อืม
อืม ทั้งๆที่ก็มีพยานรู้เห็น
อืม
เอามาซื้อ
คนเฮ็ดผิดมันก็ต้องรับผิด
ได้ร้อย
มันก็ต้องเฮ็ดสิ่งที่ถูกต้อง
ว่าหลวงตาเพชรโจนล่ะแต่ว่าเราเป็นปากล่ะ
ผิดก็ต้องยอมรับผิดสิ
แล้วว่าตัวเอง
ก็ยอมรับโยนล่ะ
ในเมื่อเจ้าของอยู่ในข้องถืออยู่ในพระพุทธศาสนาใส่ผ้าเหลืองเนี่ย ตัดกิเลสบ่ได้ก็อย่าบวชจ้า
ไปก็ได้
อืม
ได้เงินได้ทองมาก
วันอาทิตย์พ้อกัน
เขามาส่งมาอย่าง นี่ยังยังได้พ่อเอาไอ้ตั้มอยู่ ไปใส่ไปใส่
บ่ยอม ถึงแม้ว่าแม่จะยอมพ่อใหญ่เบิ่มจะบ่เว้า แต่เรื่องนี้แป๋วบ่ยอม เพราะว่าพี่สาวแป๋วตอนนี้มันขวัญเสียหมดแล้ว มันบ่แม่นคนปกติต่อไปแล้ว
ก็ดีแต่ว่ามันเสียพฤติกรรมพฤติกรรมแล้วนะ ย่อมเขาก็บอกว่า
แป๋วต้องการให้สึก บ่อยากมาให้มาใส่ผ้าเหลืองแล้วก็ทำมาหากินคิดว่าอยู่ในผ้าเหลืองแล้วก็หลอกประชาชนทั่วไปอีก
เออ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 เข้าใจแล้วล่ะ
อืมเข้าใจ กะซั้นแป๋วนี่จะตามให้ถึงที่สุดเลย บ่มีหม่องที่จะอยู่ในแผ่นดินเลย แป๋วจะพาสื่อมวลชนลงไป
พระซื้อได้เขาเขายังแม่อยู่
อยากเป็นข่าวหน้าหนึ่งบ่แป๋วถามอีหลีอยากเป็นข่าวบ่
โอ้ยอยากเป็นเหรอเนาะก็อยากเป็นเหรอ
อืม บ่อยากเป็นต้องเฮ็ดจั่งใด
กันหลวงตาก็ ออกพรรษาก็คิดสุด
บ่ต้องถึงออกพรรษา บ่ให้ถึง
ไม่ อืมเอามื้อนี้ก็ได้มื้อแลงก็ได้
มื้อแลงบ่ได้ ต้องไปสึกใส่ต่อหน้าแป๋วกับครอบครัว